งใกล้แจ้งแล้ว ฝูงวิหกร้องเจื่อยแจ้วแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไปในนภา หมู่ปักษายังขยันหมั่นหากิน ท่านที่รักจะซบนอนอยู่ใหญ่เล่า ตื่นแต่เช้าเพื่อเกาจิตเป็นนิจสิน แสวงหาธรรมพระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทิน ออกจากใจ อายุไขในมนุษย์นี้น้อยนัก ถ้าช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจตายก่อนถึงวัย มรณะภัยนี้ไม่รอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนให้ท่านจงไตร่ตรอง ยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส เพื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไซตื่นขึ้นรับ สดับธรรม สุข สิริ สวัสดิพิพัฒนชัยมงคล ขอความสุขความสมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดมีแต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา ทรงบำเพ็ญพระบารมีทั้งปวง เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด ด้วยการกล่าวสัจวาจานี้ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าจงมีชัยชนะในชัยมงคลพิธี ดุจพระจอมมุนีผู้ยังความปิติยินดีให้เพิ่มพูนแก่ชาวสักยะ ทรงมีชัยชนะมารณโคนต้นมหาโพธิ์ ทรงถึงความเป็นเลิศยอดเยี่ยมทรงปิติปาโมทย์อยู่เหนืออชิตบัลลังก์อันไม่รู้พ่ายณปกระปฐพีอันเป็นที่อภิเษกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ฉะนั้นเถิดเวลาที่กำหนดไว้ดี งานมงคลดีรุ่งแจ้งดีความพยายามดีชั่วขณะหนึ่งดี ชั่วครู่หนึ่งดีการบูชาดีแด่พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ กายกรรมอันเป็นกุศลวจีกรรมอันเป็นกุศล มโนกรรมอันเป็นกุศลความปรารถนาดีอันเป็นกุศล ซึ่งผู้ที่ได้ประพฤติกรรมอันเป็นกุศล ย่อมประสบความสุขดีเทอญ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้า ขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพระเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพระเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพระเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพระเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ วันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ที่หกสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก วันนี้ ตรงกับวันขึ้นเออตรงกับวันแรมห้าค่ำนะวันนี้ตรงกับวันแรมห้าค่ำเดือนแปดสองแปด นะ วันนี้วันอาทิตย์ พระประจำวันอาทิตย์ก็คือพระปางถวายเนตร วันอาทิตย์มีกำลังวันหกสีประจำวันก็คือสีแดง มีปางหนึ่งพึงจำนำไปใช้ มารวิชัยชนะมารพานพ่ายหนี ต้องชนะความชั่วตัวอัปปีเหมือนอย่างที่พุทธองค์ทรงชนะมาร ขอเจริญพร กับบรรดาญาติโยมทุกทุกท่านซึ่งกำลังรับชมรับฟังเสียงจากทางสถานีวิทยุ หลวงพ่อฉันอยู่ในขณะนี้ อาตมาภาพพระครูวิจิตรศรีลสาร หรือว่าพระอาจารย์แดงเจ้าอาวาสวัดอู่ตะเภา หมู่ที่แปดตำบลดงป่าคำอำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ก็ได้มาพบกับญาติโยมเช่นเคย ในช่วงเวลาตีห้าสิบนาทีถึงหกโมงสิบนาทีโดยประมาณ ก็จะได้นำธรรมะสาระธรรมคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบอกมากล่าวมาเล่ามาพูดมาคุยมาแสดง มาเทศมาปาฐกถาให้ญาติโยมได้ฟังกัน สุดสูสังละพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง โยมมีทุนพระก็มีธรรมก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอย่างนี้โยม โดยเฉพาะการให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง หรือแปลง่ายๆว่าผลบุญจากการให้ธรรมะแก่ผู้อื่นนั้น ได้ผลบุญมากที่สุดในเรื่องของการให้ทานนั่นเอง เพราะการให้ทานด้วยสิ่งของอาจจะไม่ได้ช่วยให้ผู้รับเป็นคนที่ดีขึ้นเลย แต่การให้ธรรมะเป็นทานจะช่วยให้ผู้รับเป็นคนที่ดีขึ้น ช่วยให้เขาเข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์มากขึ้น เขาจะเบียดเบียนผู้อื่นน้อยลงมีศีลมากขึ้นทำบุญมากขึ้นและสามารถหลุดพ้นไปพระนิพพานได้ และคนที่เราให้ธรรมะเป็นทาน ก็ยังสามารถให้ธรรมะเป็นทาน กับคนอื่นได้อีก และสามารถเกิดแบบนี้ <coughs> ต่อไปได้อีกนับไม่ถ้วน การให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาชนะทุกข์ทั้งปวง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย ตื่นหรือยังเล่าโยมตื่นได้แล้ว อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนาบุผาพันแย้มกำลังชม อย่านอนคอยวาสนามีวาสนาไม่ต้องหาก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มีวาสนาไม่หาเราก็อด พ่อสมพงษ์แก้วสละกำลังชม ไม่หาเราก็อดตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยตื่นแต่เช้าโยม ตื่นแล้วเราก็ล้างหน้า เมื่อล้างหน้าไม่ล้างเปล่าเอาสิริ เสกพุทธสั่งมิก่อนสามหน ตำราวะเป็นมหาชัยมงคลทิพมนต์คุ้มกันอันตราย เอารอยยิ้มของเราล้างหน้าเอามัทุรสวาจาของเราล้างปากนะ ปากของเราก็จะได้สวยหน้าของเราจะได้ใสใจของเราจะได้สุข เพราะยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นคือกำไรชีวิตวันนี้ถ้าเราหงุดหงิดก็คือชีวิตที่ขาดทุน อย่าให้ชีวิตของเราต้องขาดทุนเดี๋ยว ให้มีกำไรเข้าไว้ ยิ้มไว้ใจสดชื่นอายุยืนไร้โลคา เพราะรอยยิ้มเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จรอยยิ้มเป็นกลเม็ดสู่แดนสวรรค์ รอยยิ้มเป็นหน้าต่างแห่งมิตรภาพรอยยิ้มเป็นหลักฐาน อันอบอุ่นใจรอยยิ้มเป็นเครื่องประดับอันสูงค่า รอยยิ้มดูแล้วงามสง่าน่าเลื่อมใส รอยยิ้มสร้างความร่มรื่นชื่นหัวใจ รอยยิ้มสร้างความสุขให้เมื่อพบกัน รอยยิ้มทำให้ใบหน้านั้นสวยเก๋ รอยยิ้มเป็นเสน่ห์การสร้างสรรค์ รอยยิ้มมีคุณค่ามากมายเหลืออนันต์ ทุกทุกวันพากันยิ้มไว้เถิดเกิดผลดี ใครยิ้มแล้วก็ต้องรวยรวยบุญรวยกุศล รวยคุณงามความดี ยิ้มไว้ก่อน อะไรมันจะเกิดก็เรื่องของมัน นะ เราต้องยิ้มได้เมื่อภัยมาเหมือนเมื่อวานโยม นะยิ้มไว้ก่อนแล้วเป็นยังไงอะไรมันจะเกิดก็เรื่องของมัน ก็เกิดศรัทธาญาติโยมอู้มาช่วยกัน เท เอ่อมาหล่อหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตกันเนาะนั่น นะเพราะว่าเรายิ้มไว้ก่อนอยู่ นะใครมาเขาก็ยิ้มอู้ยิ้มรับ นะเออบุญก็เรียกเมื่อวานเนี่ยบุญหนักทั้งนั้นนะโยม นะบุญหนักยังไงอะบุญหิ้วกระถังปูน <laughs> เออร่วมประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วมั้งโยมแต่โยมก็ นะเต็มที่สำเร็จนะโยมนะ จากสามโมงยี่สิบเก้านาที นะสามโมงยี่สิบเก้า สามโมงเย็นยี่สิบเก้านาทีโยม สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีเริ่มเทโยมที่แรกจะสามสิบเก้าปูนมา ไม่อยากให้ปูนมันนะปั่นนานจัดโยม ก็เลยรีบเท นะสามโมงสิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีเริ่มเทหลวงปู่ทวดโยม นะก็โอ้เข้าแถวกัน นะต้องขยับรถไปไกลขึ้นนะโยมนะ ต้องขยับรถไปไกล แต่ก็เห็นไหม แล้วทุกคนมาเราก็ยิ้มให้กัน มีความสุขนะโยมเมื่อวาน ปลื้มปิติมองไม่ได้โยม เดี๋ยวน้ำตาไหลอ่ะ เห็นโยมช่วยกันขมักเขม้นโอ้ดีใจที่ได้ทำมาโยม แล้วก็ปลื้มใจที่ได้บุญดีใจที่ได้ทำปลื้มใจที่เรามาได้บุญโอกาสอย่างเนี้ยมันไม่ใช่มีบ่อยๆแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสของเรานะ โดยเฉพาะร้านสุขสมหมายวัสดุก่อสร้างซึ่งมีแผ่นปูนด้วย ได้บริจาคปูนทั้งหมดนะ นะบริจาค บอกจะอยากจะทำบุญบ้างนะโยม นะ เอ่อเคยสั่งของสั่งอุปกรณ์มาแล้วก็ ก็เลยบอร่วมชวนเพื่อนบ้างอะไรบ้าง นะพร้อมลูกชายของท่านด้วยนะ ก็อนุโมทนาโยม นะในส่วนนี้โยม นะก็ขออนุโมทนาอาจจะพลาดพลั้งไปบ้างนะ เออก็ เสร็จนั่นก็เหนื่อยอยู่เดิมแต่เหนื่อยเหนื่อยแล้วเป็นบุญไม่เป็นไรหรอกโยม ก็คิดว่าเอ๊ะเช้าวันนี้จะ ตื่นขึ้นมาคุยกับญาติโยมได้หรือเปล่านะ ก็พอได้โยมแต่ว่าที่โยมบริจาคเขาไว้ที่กองอำนวยการก็จะทยอยประชาสัมพันธ์ในวันต่อๆไปนะ แต่ว่าเขาก็ประชาสัมพันธ์ทางวิทยุถ่ายทอดไปเมื่อวานบางแล้วบางทีท่านที่มานะอาจจะอยากฟังรายชื่อของท่านนะแต่ก็ขอเป็นวันถัดไปก็แล้วกันวันนี้ก็จะมีเฉพาะเจ้าภาพลงทานบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะโยมนะ ประกาศอนุโมทนากับโยมชูศรีทองแชล่ม นะโยมชูศรีทองแชล่มบ้านวังสำโรงนะร่วมทำบุญหล่อพระสองร้อยบาท โยมแม่สำราญกุดเป่ง นะโยมแม่สำราญกุดเป่งโยมประหลัชพรกุดเป่งบ้านดงกลาง นะร่วมหล่อพระสามร้อยบาทอนุโมทนาด้วยโยม เออก็ พ่อเดชาแม่สงวน นะคงเมืองโน จากอะไรหนองขนากนะโยมจากหนองขนากโยม เออก็มาร่วมบุญด้วยเมื่อวานทำบุญอะไรบ้างไม่รู้เขาก็ประกาศนะโยมนะแล้วก็ได้นำขนม มาสี่แพ็คโยมขนมถวายอนุโมทนานะโยมนะ ขออนุโมทนากับอาจารย์มนทานินวดีซึ่ง บางส่วนได้ทำไว้แล้วนะเออได้ขนข้าวของเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างนะมามากมายถวายเพลพระเมื่อวานก๋วยเตี๋ยวเป็นห่อเป็นถุงอะไรเห็นกล่องบ้างอะไรบ้างนะโยม แล้วก็ยังเอ่อได้ร่วมทำบุญนะนั่นเดี๋ยวจะประกาศทีหลังที่ทำบุญที่กองอำนวยการเขาจดไปแล้วนะ แล้วก็ได้ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบวชหลวงปู่นะ บวชหลวงปู่ นะหลวงปู่ทวด หลวงปู่โตนะเออมาถวายพระไตรหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตนะอีก สองพันห้าร้อย บาทโยมนะอาจารย์มนทา นินวดีนะเป็นเหมาะทำบุญถวายพระไตรสมเด็จพุทธาจารย์โตโยม นะ ก็มีผ้าไตรมีบาตรมีตลปัตรนะโยมถวายหลวงปู่เทียนนะ เออ เจ้าภาพถวายหลวงปู่เทียนและอุทิศบุญให้กับ พ่อสุวิทย์แม่มยมนินวดีนะขออนุโมทนาในกุศลของท่านในครั้งนี้โยม ขออนุโมทนากับคุณโยมสุดใจโยมบรรจงทองลำ นะโยมสุดใจโยมบรรจงทองลำบ้านวังน้ำเต้าบางไผ่นะทำบุญหล่อพระพันห้าร้อยบาทนะส่วนที่ไปทำที่กองอำนวยการเดี๋ยวจะประกาศอีกทีหลังนะโยมอนุโมทนากับคุณโยมจักรพันธ์อัสถิ ทำบุญทุกอย่างสองร้อยบาทอุทิศบุญให้กับพ่อสอนอัสถินะโยมขออนุโมทนา อนุโมทนากับคุณโยมแนบโพประสะตื่นหรือยังไม่รู้นะ โยมแนบวิทยุดังเปล่า วิทยุบอกต้องใช้กาทุบบ้างทุบมั่งกระแทกมา เออวิทยุธรรมดาโยม นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะต้องเคาะบ้างต้องอะไรบ้างบางทีอยากจะฟังก็อ้าวไปซะแล้วนะ ดังบ้างไม่ดังบ้างก็ธรรมดาโยม นะ ทรานซิสเตอร์เครื่องนึงประมาณห้าร้อยบาทเนี่ยนะ ห้าร้อยกว่าบาทถึงแปดแปดถึงแปดร้อยบาทนะเก้าร้อยบาทแต่ประมาณนั้น อนุโมทนากับคุณโยมแนบโพประสะพร้อมครอบครัวบ้านบึงโพนะ เอ่อมาเมื่อวานเย็นมาทอดผ้าป่านะทอดผ้าป่าตู้นะตู้เก่าโบราณโยมบอกให้หลวงพ่อ เอามาซ่อมเอาบอกดีแล้วโยมเดี๋ยวจะให้ช่างเขาใส่บานพับใส่อะไรแล้วเอาไว้ใส่แก้วใส่อะไรโยมนะ เออใส่กระจกบ้างบางทีกระจกมันแตกนะ เอ่อแล้วก็ทอดผ้าป่าด้วยโยมนะข้าวของเครื่องใช้ มีนะ เอ่อมีข้าวสารมีหอมมีอะไรมีร่มมีอะไรโยมนะโยมแนบโพประสักบ้านบึงโพทำบุญทอดผ้าป่า ถวายตู้ด้วยนะถ้าขายคู่เก่าโบราณไม้สักเนี่ย แล้วก็ทอดผ้าป่ามาห้าพันบาทอนุโมทนาโยมนะขอบุญกุศลจง ขอให้บุญรักษาให้พระคุ้มครองให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ อนุโมทนากับโยมแม่นะ สนม พงพาณิชย์นะครอบครัวพงพาณิชย์นะ สามแยกดงหมีนะ เอ่อทำบุญมาหนึ่งพันบาทนะอุทิศบุญให้ญาติญาติทุกหมู่เหล่านะอนุโมทนากับโยมแม่สนมเอกพงพาณิชย์เมื่อวานนั่งฟังรู้ทั้งวันหรือเปล่าโยมแม่ <laughs> เออเมื่อวานฟัง ถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้นะ อนุโมทนา ในกุศลของท่านโยมนะ เอาขอประชาสัมพันธ์ประกาศ อนุโมทนากับเจ้าภาพโรงทานแต่ละโรง นะเออเจ้าภาพโรงทานแต่ละโรง นะเออ หลังมีงานอะไรแล้วก็นะ เออจะประชาสัมพันธ์ทีหลังแล้วโยม <laughs> โอ้ยคนคนมาทำบุญไม่ได้กินนะโยมมันมีรถปิกอัพมั่งรถสามล้อมั่งมอเตอร์ไซค์มั่งโอ้ยมาขนกัน คนเจ้าภาพประธานคณะกรรมการญาติโยมที่เดินทางมาทีหลังจะมาร่วมหล่อ พระเนี่ยอาหารแทบหมดเลยขนกันหมดโยม ไม่ว่าที่ไหนโยม เดี๋ยวเราต่อไปต้องรู้กันเลยโยมคณะเจ้าภาพลงทาน เออนะยิ่งงานกฐินเนี่ยโอ้ นะ เออเดี๋ยวก็จะถึงงานกฐินอีกแล้วอีกสามเดือนเงี้ย นะ กฐินวัดอุตภเปาก็วันที่ห้าพฤศจิกายนแหละ นะรายชื่อเจ้าภาพลงทานเมื่อวานมาด้วยน้ำใจเลยล่ะน้ำใจงาม นะลงทานคณะกรรมการวัดวังสำโรงหลวงพ่อแทนนะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะพร้อมคณะกรรมการนั่นแหละโยมอนุโมทนานะหลวงพ่อแทน นะเอาชื่อนะ พระครูอะไร จำไม่ได้ชื่อพระครูนะนานๆได้พูดนะ อนุโมทนากับเจ้าภาพลงทานลงที่สองโยมแม่ โยมพ่อบุญธรรมแม่น้อยอาจหารนะกระเพาะปลากับมะม่วงนะ โยมทศพล อาจหารแล้วก็โยมป้าแมว นะ ปานทิมด้วยอนุโมทนาอนุโมทนากับคุณโยมแตงไทยคล้ายผูกโอ้โยมแตงไทยคล้ายผูก น้ำข้าวเหนียวมาเมื่อวานแล้วก็มะม่วงแช่อิ่มมะม่วงแช่บ๊วยโยมมะม่วงแช่บ๊วยโอ้เนื้อมะม่วง นะอนุโมทนาโยม อาตมาขึ้นไปฉันเพลบนศาลาเนี่ยฉันไปหลายเลย อนุโมทนากับแม่เล็กดงกลางนะโอ้ยใส่กอกเมื่อวานปิ้งไม่หวัดไม่ไหว <laughs> แต่กินนะเอ่อถ้าคนทำบุญได้กินบ้างก็ยังดีแล้วคนทำขนนะสิพอทำแล้วมันก็ขนไปหมดโยม โน่สมัยเป็นอย่างนี้โยม นะโอ้จนอยู่แล้วก็ทำให้จนอีกแบบเนี้ยนะ เออไม่เผื่อแผ่คนเราต้องเผื่อแผ่ให้คนทางหลังบ้าง คนที่มาทางหลังบ้างโยม นะ โอ้ ใส่กอกเนี่ยเข้าแถวแต่โอ้เข้าแถวบางคนไม่ได้ มันคนนะโยม นะ ก็ไม่ได้ทัดพ้อต่อว่าแล้วก็ห่วงญาติโยมที่มาทีหลังไม่ได้ทานเลย มันหมดก่อนแล้ว ถึงก็ต้องคอยเบรกคอยบ้างอะไรโยม นะเขาหลังต้องนู่นเขาลาจะเริ่มทำพิธีนั่นโยมมาพร้อมกันแล้วถึง <laughs> โอ้ไม่งั้นไม่ไหวเหมือนกันนะ เออที่จนแล้วก็จนไปอีกไอ้จนเนี่ยจนภายนอกไม่เท่าไรเนี่ย คนมีแล้วจนเนี่ยมีมากเอามากโอ้มีแล้วจน มีแล้วไม่พอจนเป็นคนเข็นได้แล้วก็จะเอาเอกเนี่ยเขาเรียกมีแล้วไม่พอจนเป็นคนเข็นพอมีได้ไปแล้ว เอา เออ นะอนุโมทนากับแม่เล็กตรงกลางนะไส้กรอกบอกโอ้ก่อนจะมาเมื่อวานบอกทำทั้งวันเนี่ยโอ้ทำด้วยใจเลยแหละอนุโมทนาด้วยนะโยมนะ เออขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองสุขภาพแข็งแรงพร้อมคณะของท่านนะโยมนะ เออพร้อมคณะของท่านเขาไม่ได้จดชื่อมาหมดขออภัย แล้วก็โยมวิเชียร นะเออโยมสำเริงโยมวิเชียร นะ บุตรอำไพหรือโยมบุญธรรมเนี่ยโยมบุญธรรมบุตรอำไพพร้อมคณะของท่านนะโยมประมวลเทศอินนะน้ำดื่มหลายๆน้ำแล้วก็ผัดไทยขนมปังด้วยโอ้นะผัดไทยขนมปังอนุโมทนานะโยมนะอนุโมทนากับคุณโยมวิมลแย้มศรีบ้านกองทองโอ้บ้านกองทอง มันนึ่งขนาดมันนึ่งยังรอขนมตาลอร่อยมากนะโยม นะเออขนมตาลแท้ๆเป็นอย่างเงี้ยถ้าของตลาดบางทีใส่สีเหลืองนะโยม เมื่อวานก็ฉันเพลโยมเอาไปให้กำลังอุ่นๆพอดีเลยโยมนะเอามานึ่งที่วัดมีเท่าไรก็ไม่พอ <laughs> เรื่องลงทานนะโยม ไม่ต้องคิดว่ามาตั้งแล้วจะเหลือแล้วมีแต่ไม่พอนะเออกะไว้ว่าโยมจะไม่มามากแต่โยมก็มานะโอ้ก๋วยเตี๋ยวสามหม้อใหญ่ไอ้ที่ขนไม่เอาอะไรแล้วโยมขอเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่ใส่น้ำแต่พืช <laughs> เออ ไม่รู้เอาไปทำอะไรเอาไปเทกันเอานะเอาไปเทโอ้มีรถปิกอัพมาเลยโยม ที่ไหนก็ที่ไหนเหมือนกันโยม บางทีเอาไปขายนะเอาไปเล่รถขายตอนเย็นตอนกลางวัน <laughs> อะไรจะขนาดนั้นโยม นะเออโยม วิมลแย้มศรีบ้านกองทองพร้อมคณะนะโยมนะเออเป็นขนมตาลนึ่งสดๆมานึ่งกันที่วัดเลยโยมอนุโมทนาขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองโยมนะ ให้โชคดีโชคดีนะ เออโยมแม่โยมพี่กำนัน ลำพึงผู้หริยะวงสุข นี่ก็ข้าวกับแกงขนาดโอ้อาจารย์เอ้ยตอนบ่าย <laughs> หมดก่อนนะโยมหมดก่อนบ่ายอ่ะ เขาหลังมีงานตอนบ่ายเนี่ยต้องเที่ยงถึงเขาให้ทานเพราะว่าโยมทานมาแล้วคนที่มาทำบุญก็ทานมาเอาเที่ยงให้ทานพร้อมกันจะได้ไม่ขนโยมขนกัน เป็นวักเป็นเวงเลยโยม นะเออเขาหลังต้องยืนประกาศอยู่ตรงนั้นนะบ้างโยมอาจจะว่าจะใจร้ายขนาดนั้นนะนะ เออก็เรียกว่าอะไรเมตตาต้องเฉียบขาดเนาะ เมตตาเราให้ไม่ห่วงแล้วให้กินแต่โอ้ขน เออไม่เผื่อแผ่คนที่มาทางหลังเลย ใจขุนสิงห์กำลังชม เป็นไงออกโรงพยาบาลยังหายดีแล้วเนาะเออ โยมพี่กำนันลำพึงผู้อริยวงศ์สุขข้าวผัดกะเพราไข่ดาวโอ้สาธุนายโยมนะ เออโยมคณะกรรมการวัดอุตภเปานะคณะกรรมการวัดอุตภเปา นะ เออสายบุญวัดอุตภเปาเย็นตาโฟ ไหนใครสาย คณะกรรมการวัดอุตภเปาลูกชิ้นปิ้งกาแฟเย็นน้ำมะพร้าวนะเอาเขาเขียนมาอย่างนั้นขี้เกียจเป็นนึกชื่อก่อนเอานะแค่นี้ก่อนรู้กัน และคณะสายบุญวัดอุตภเปาเย็นตาโฟ อ๋อทำเย็นตาโฟมาเหรอ นะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะมีเหลือง นะมีต่อ เออ แล้วก็สิบ เอ่อโยมมนชิดสวนมะลิโยมปานีขุนสิงห์พร้อมครอบครัวไอศครีมโยมไอศครีมสองปั่น นะไอศครีมสองปั่น อนุโมทนากับป้าจุกหาดแตงโมโอ้ยป้าจุกหาดแตงโมบอจานมีงานอะไรบอกกับโยมสมัยนะศรีสุวรรณด้วยนะเป็นญาติกันโยมโยมป้าจุกหาดแตงโมพร้อมคณะ นะ โยมพิสมัยนะผัดไทยน้ำอัดลมนะเออเมื่อวานโยมผู้ชายก็นำขึ้นไปให้นะผัดไทยนะอนุโมทนาอยู่นะแล้วน้ำอัดลมน้ำลำไยด้วยโยมอนุโมทนาในกุศลของท่านนะประจุกนะอาแตงโมพร้อมคณะนะโยมนะ อนุโมทนากับ นะคุณโยมละอองโยมกิมยีต่อมยิ้ม แล้วก็หมอลำไยบัวดี เมื่อวานเนี่ยจากไผ่ทะโพนะ นะข้าวเหนียวสังขยา เอ่อข้าวเหนียวสังขยาเมื่อวานเนี่ยโยมนะ เอ่อเจ็ดสิบกล่อง หายวับไปกับตาย <laughs> เออถ้าไม่ถวายพระก่อนแล้วหายวับไปกับตาของคนง่ายเนี่ยโอ้นะ มีเท่าไรก็ไม่พอเอาทุกอย่างนะโยมไม่ได้กินทุกอย่างนะเอาทุกอย่าง